อ่าโอเคลูกนะ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สฟิสิกส์สามัญออนไลน์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในคลิปที่หนึ่งนะครับ ก็สวัสดีน้องๆเนาะนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนักเรียนว่าที่แพทย์ทุกคนนะฮะในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของฟิสิกส์กสพทซึ่งพี่บอกเลยว่าปีหกสองที่ออกมานี้ถือว่าออกได้ทำไมฮะเยี่ยมยอดมากนะครับนะถือว่าออกได้พลิกแนวไปจากเดิมมาก เพราะนั้นการเตรียมตัวเหมือนเดิม พี่คิดว่าผลลัพธ์ไม่แตกต่างกันแน่ ปีนี้จึงจัดหนักจัดเต็มนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะ ซึ่งพอเราไปดูช่วงคะแนนของปีนี้แล้วปรากฏว่า เอ่อ หกสิบ คะแนนขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ปกติเนี่ย หกสิบ คะแนนขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่ามีไม่ถึง หนึ่งพัน คน หกสิบ คะแนนขึ้นไปมีไม่ถึง หนึ่งพัน คน บางคนบอก เอ้ย แตกต่างยังไง เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเราไปดูวิชาอื่นในปีนี้นะ เทียบปีเดียวกันก่อน เคมีชีวะ หกสิบ คะแนนขึ้นไปมีมากถึง สองพัน คน แต่ฟิสิกส์ หกสิบ คะแนนขึ้นไปมีแค่ไม่ถึง พัน คนนะฮะ เพราะนั้นจะสื่อถึงอะไร สื่อถึงว่าวิชาฟิสิกส์เป็นตัวตัดในสนามกสพทอย่างแท้จริง ในปีนี้อาจารย์ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มาแบบจริงจังนะครับ แต่พี่เชื่อว่าคนที่พร้อมนะ ลูกศิษย์พี่ปีที่แล้วถือว่าปังมากนะฮะ แปดสิบ อัพก็มี เก้าสิบ อัพก็มีนะครับ ถือว่าพร้อมจริงๆนะฮะ ก็อยากให้เป็นพวกเราที่ได้ แปดสิบ เก้าสิบ อัพนะทุกคนเนาะ วันนี้มาดูกันก่อนว่าเราจะเตรียมพร้อมรับมือกับกสพทอย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะสิ่งที่พี่วางแผนไว้มีสี่หัวข้อนะครับ ถ้าน้องทำครบ พี่เชื่อว่า แปดสิบ อัพ เก้าสิบ อัพ ไม่ ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรา ข้อที่หนึ่ง น้องต้องเรียนพื้นฐานและข้อสอบเก่าในเล่มนี้ให้แม่นที่สุด โอเคไหม น้องต้องเรียนพื้นฐานและข้อสอบเก่าในเล่มนี้ให้แม่นที่สุด เพราะว่าพี่จะสอนนะครับ ข้อสอบเก่าทั้งหมดและพื้นฐานเนื้อหาในเล่มนี้ทั้งหมดครับ นี่คือข้อที่หนึ่งที่พี่เน้นตัวหนานะครับ อันที่สอง เมื่อน้องแม่นสูตรและจับแนวข้อสอบได้แล้วเนี่ย ให้เริ่มทำข้อสอบสอวนและสสวทที่ลงในกลุ่ม นะครับ ซึ่งจะเป็นข้อสอบที่ยากขึ้นนะฮะจากข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คัดมา ข้อที่สามเนี่ยหากทำไม่ได้หรือมีข้อสงสัยเนี่ยให้สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จับจุดผิดพลาดในการทำโจทย์เพื่อแก้ไขไม่ให้ผิดในรอบต่อไปด้วย โอเคไหม ทำสถิติจุดที่เราผิดเอาไว้นะ จดเอาไว้นะครับ อันที่สี่ ทำแบบจำลองที่ลงในเพจให้ครบทุกชุดนะครับ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการจับเวลาให้เสมือนจริงนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเลย ถ้าเชื่อว่าน้องทำสี่ข้อนี้ พี่เชื่อว่าน้องน่าจะรับมือได้อย่างแน่นอน โอเคไหมนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายพี่ก็ฝากน้องไว้นะ ใน ใน ในการช่วงแรกช่วงนี้คือว่า ถ้าน้องกล้าที่จะฝันเนี่ย น้องต้องกล้าที่จะรับผิดชอบต่อความฝันด้วย โอเคไหมนะ ถ้าน้องกล้าที่จะฝัน ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบต่อความฝันด้วยนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับ นะ อ่ะ หนูลองไปดูวิเคราะห์กันนะ สิ่งสำคัญวิชาฟิสิกส์ในส่วนมากจะเกลียดกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องทำจุดอ่อนของเขาให้เป็นจุดแข็งของเราให้ได้ นี่คือใจความหลักนะครับ ที่เราจะต้องมาเรียนฟิสิกส์กันในวันนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ในเล่มนี้นะฮะ แนวข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญ เราจะเริ่มด้วยกลศาสตร์นะครับ และก็ไล่ไปนะครับ ซึ่งกลศาสตร์นั้นก็จะแบ่งออกเป็น เอ่อ หกเจ็ด หัวข้อเนาะนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่การเคลื่อนที่ใน หนึ่ง มิติและ สอง มิติกันก่อนนะครับ อ่ะ มาดูกันเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นะ ในเรื่องของกลศาสตร์ กลศาสตร์วันนี้สิ่งที่พี่จะสอนก็คือ อ่า น้องแบ่งครึ่งกระดาษก็ได้นะครับ อืม ข้อที่หนึ่ง เป็นเรื่องของ เอ่อ สมการการเคลื่อนที่ก่อน สมการการเคลื่อนที่ ซึ่งสมการการเคลื่อนที่นั้นนะครับ ก็จะมี ห้า สมการหลักด้วยกัน ถูกต้องปะนะครับ ก็ s เท่ากับอะไรนะ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง s เท่ากับ u อะไรลูก u บวก v ส่วนสองคูณ t s เท่ากับ v อะไร v อะไร vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง v กำลังสองเท่ากับ บวกสอง as แล้วก็ v เท่ากับ u บวก at ซึ่งเงื่อนไขในการใช้ ห้า สมการนี้คืออะไร ต้องใช้ในกรณีที่ ความอะไร ความเร่งคงที่ โอเคไหม อืม และทุกตัวที่พี่เขียนเนี่ยเป็นปริมาณอะไรครับ ปริมาณสเกล ผิดแล้ว ปริมาณเวกอะไรฮะ เวก เวกเตอร์
มีหมวกมีหมวก
ยกเว้นอะไรครับ ยกเว้นตัวอะไร เว เวลา โอเคไหม นะครับ เนาะ อืม โอเคไหม นี่คือพื้นฐานเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าความเร็วคงที่อ่ะ ความเร็วคงที่ ความเร่งจะเป็นอะไร เป็นศูนย์ ซึ่งใช้สูตร S เท่ากับ เราเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ V เท่ากับ S ส่วนอะไรนะ ส่วน T มี มีสองสูตรนะ ถ้า V เท่ากับ S ส่วน T ตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าอัตราอะไร อัตราเร็ว ตรงนี้เรียกว่าความอะไรครับ ความเร็ว นี่คือระยะทาง อันนี้คือการกระจัด นะครับ อืม โอเคเนาะ นะครับ นี่คือสิ่ง สิ่งแรก หัวข้อแรกนะครับ ที่ให้น้องได้รู้นะครับ อืม แต่ถ้ามันมีคำว่า อ่า พวกอัตราเร็วเฉลี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้เอา S ทั้งหมด ระยะทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดนะครับ อืม โอเคไหม อันนี้ง่ายเนาะ อืม อันที่สองอ่ะ เป็นเรื่องของกราฟ การเคลื่อนที่ กราฟการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ อย่างเช่น เอ่อ เป็นกราฟอันแรก เป็นกราฟ เอส ที ก่อน ต่อไปเป็นกราฟ วี ที นะครับ แล้วก็เป็นกราฟ เอ ที ถ้าเป็นกราฟ เอส ที เนี่ย ความชันเนี่ยคือ V นะครับ พื้นที่กราฟไม่มีความหมายนะครับ แต่ถ้ากราฟ วี ที เนี่ยนะ ความชันคืออะไรครับ คือ A พื้นที่ใต้กราฟคืออะไรครับ คือ S โอเคไหมอืมโอเคเนาะ แต่ถ้ากราฟ เอ ที พื้นที่ใต้กราฟคือ เดลต้าอะไร เดลต้า V ความชันก็ไม่มีความหมาย โอเคไหม นี่คือพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ โอเคไหม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องกราฟเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นน้องเจอกราฟการเคลื่อนที่แบบเนี้ยนะ นะเจอกราฟการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ มันสื่อถึงอะไรได้บ้างนะครับ อันเนี้ยเป็นกราฟ วี ที แล้วกัน สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือว่า อืม สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือว่า กราฟเนี่ยมันเป็นกราฟ วี ที เพราะฉะนั้นความชัน เนาะเห็นไหมเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นความชัน มันคงที่ใช่ป่ะนะครับ ซึ่งความชันก็คือความเร่ง และความเร่งตรงนี้ติดอะไรด้วย ติดลบ อืม A ติดลบนะครับ นี่คือ A ติดลบนะ เพราะนั้นอันเนี้ยความเร็วมันค่อยๆทำไมครับ ลดลงลดลงจนเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะ ในทิศตรงข้าม เพราะนั้นอันนี้ความเป็นจริงแล้วมันคือกราฟของวัตถุที่เราปาวัตถุขึ้นไป แล้วความเร็วค่อยๆทำไมลูก ลดลงลดลงจะเป็นศูนย์และเพิ่มขึ้นในทิศตรงข้าม อืม และเพิ่มขึ้นในทิศตรงข้ามนะครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุดเนาะ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจุด จุดที่ v เป็นศูนย์นะ เพราะจุดสูงสุดความเร็วเป็น เป็นศูนย์นะ นี่คือจุดสูงสุด โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าวัตถุเนี่ยนะครับ มันเคลื่อนที่แบบนี้ เพราะฉะนั้นความเร่งก็คือลบอะไร ลบ g คงที่ตลอดเนาะ พื้นที่ส่วนแรกเนี่ยให้น้องรู้เลยว่ามันคือการกระจัดขาขึ้นถูกต้องปะนะครับ ซึ่งมันต้องเท่ากับพื้นที่ส่วนที่สองด้วยก็คือเป็นการกระจัดขาลงนะ ซึ่งจะติดลบเนาะ เนาะ ซึ่งเราจะบอกว่าถ้าพูดเป็นระยะเนี่ยขนาดเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ยคือจะเท่ากันนะครับ แล้วก็เวลาอีตรงเนี้ยนะมันอาจจะมีตัว t อยู่ t ตรงนี้คือเวลาที่ได้ไหม เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ไหมครับ ได้สูงสุด อืม โอเคปะนะครับ อืม โอเคไหม แล้วก็มีบางคนเนี่ยชอบจำว่า เอ่อ ความหน่วง ความหน่วง ความหน่วงคือความเร่งที่ทำไมครับ ความเร่งที่ติดลบ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบนี้ทุกกรณี ความหน่วงนิยามจริงๆคือความเร็วที่ทำไมครับ ที่ลดลง โอเคไหม ความเร็วที่ลดลง โอเคไหม พี่จะยกตัวอย่างในข้อนี้ให้ดู น้องเห็นไหมว่ากราฟอันนี้เนี่ย ความเร่งมันติดลบคือลบ g โอเคไหม แต่พี่ถามว่าไอ้กรณีที่เป็นขาลงเนี่ย มันก็กราฟเป็นลบ g ถูกต้องไหมนะ ขาลงเนี่ยความเร่งก็คือติดลบเป็นลบ g แล้วเรียกความหน่วงไหม แบบนี้คือไม่ใช่ความหน่วง โอเคไหม เพราะว่าอะไร เพราะความเร็วมันทำไมครับ เพิ่มขึ้น โอเคไหม ในทิศอะไร ในทิศทางตรงข้าม อืม เพราะความเร็วมันเพิ่มขึ้นในทิศทางตรงกันข้าม โอเคไหม อ่า โอเคไหม แค่นั้นเองนะครับ อืม แค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเคนะครับ นี่คือหัวข้อที่ไหนครับ อืม ให้เคลียร์นะตรงนี้นะ นี่คือหัวข้อที่ที่สองก็คือในเรื่องของกราฟการเคลื่อนที่เนาะ กราฟการเคลื่อนที่ หัวข้อที่สองนะ เอ่อ น้องแบ่งครึ่งหน้ากระดาษก็จะดีมากนะครับ อืม นะ นี่คือหัวข้อที่สองนะครับ อืม โอเคนะครับ ขออนุญาตลบนะ นะ ขออนุญาตลบนะครับ ต่อไปดูหัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามก็คือเรื่องของรอกนะ ระบบรอกนิดหนึ่ง ระบบรอกเนี่ยคือแบบพูดกันมาเยอะนะนะครับ เอ่อ รอกเนี่ยพี่จะเน้นตัว เอ่อ ระบบที่ เอ่อ มันสัมพัทธ์กันสองอันนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ตัวนี้แล้วกันพี่ยกตัวอย่างให้เป็นระบบรอกง่ายๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ เราเรียกว่า เอ่อ ระบบรอกนะครับ โดยอันนี้เรามีชื่อเรียกว่า รอกเดี่ยวอะไรฮะ รอกเดี่ยวตายตัว อันนี้เราเรียกว่ารอกเดี่ยว เคลื่อนที่ เออ รอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า ถ้า e เอ็ม สอง เนี่ยมันลงใช่ปะ เอ็ม หนึ่ง ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นนะ อีตัวเนี้ยรอกเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ขึ้นได้นะครับ ก็สามารถเคลื่อนที่ขึ้นได้นะครับ แต่ว่า e รอกเดี่ยวตายตัวเนี่ยมันจะอยู่นิ่งนะครับ ซึ่งมันมีความสัมพันธ์แบบนี้นะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ถ้าเจอระบบอย่างเงี้ย ความเร่งมันจะไม่เท่ากันทั้งสองระบบ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ความเร่ง เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง มีความสัมพันธ์กันยังไง เราต้องบอกก่อนว่าระบบเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกัน เราจะอ้างอิงว่ากำลังตัวที่หนึ่งต้องเท่ากับกำลังตัวที่สอง กำลังสามารถเขียนอยู่ในรูปของแรงคูณ V ได้นะ บางคนลืมเนาะ พี่ย้อนกลับไปให้ว่า P มันเท่ากับ W ส่วน T W ก็คืองานก็คือ เอฟ เอส ส่วน T แต่ S ส่วน T คือ เอฟ วี โอเคป่ะนะครับ เอฟ วี โอเคไหม ซึ่งเราก็มาพิจารณาอย่างนี้ว่า เออ ถ้า เอ่อ เป็นตัว เอ็ม หนึ่ง เนี่ย มันมีแรงอะไรบ้างนะครับ ก็มีกี่ T ครับ สอง T นะ ให้เป็น T ตัวนี้เป็น T เดียว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคิดที่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็เป็น สอง T โอเคไหม คูณกับ วี หนึ่ง เอฟ สอง ดึงด้วย T เดียวก็เป็น T คูณกับ วี สอง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ วี หนึ่ง กับ วี สอง คือว่า วี สอง เท่ากับ สอง วี อะไรฮะ สอง วี หนึ่ง นั่นเอง โอเคไหม วี สอง เท่ากับ สอง วี หนึ่ง อ่า แค่นี้เอง นี่ความสัมพันธ์ของ V โอเคป่ะ นะ หรือบางคนก็เขาอาจจะไปถามเรื่องความเร่งในบทกลศาสตร์นิวตันเนี่ยนะ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเนี่ย อาจจะไปถามความเร่งก็ได้นะ ซึ่งที่จริงที่มาก็คือว่าเราจะดิฟนะ ก็ดิฟเทียบ t ทั้งสองข้างนะ ก็ใช้แคลคูลัสเนาะ แต่ว่าใครที่ไม่ถนัดเนี่ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวน้องจำผลสุดท้ายที่ได้ไปนะครับ พอเราดิฟเทียบ t แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ว่า ก็เหมือน v ส่วน t อ่ะ มันก็คืออะไรอ่ะ ก็คือ a ถูกต้องไหมลูกนะ เอฟ สอง เอ สอง นะ ก็ได้เกี่ยวกับความเร่งเหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนเดิมครับว่า ไอ้ เอฟ หนึ่ง ก็คือ สอง t เอ หนึ่ง เอฟ สอง ก็คือ t เอ สอง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็คือว่า เอ สอง เท่ากับ สอง เอ หนึ่ง อืม เอ สอง เท่ากับ สอง เอ หนึ่ง นะครับ เพราะนั้นมันก็ได้ตัวนี้มา เนาะ นะ ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้มา เพราะนั้นสิ่งที่พี่อยากจะให้น้อง น้องใส่เน้นไว้ก็คือ สูตรสองอันนี้นะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าน้องไปเปิด เอ่อ ตำราตลาดทั่วไปเนี่ย เขาชอบเขียนเป็น เป็น เป็นสูตรไปเลยนะ แต่ความเป็นจริงคือมันอ้างที่มาจากอะไรครับ อ่า อ้างที่มาจากไอตัวกำลังเท่ากันตรงนี้ อืม นี่คือสิ่งสำคัญนะ แล้วข้อสอบเก้าวิชาสามัญออกด้วยนะครับนะ นี่ให้รู้ไว้นะครับ ให้รู้ไว้นะครับ นะสำคัญมากนะครับ ดอกจันไว้อ่า นี่คือหัวข้อที่สาม นะ หัวข้อที่สามนะ ก็อาจจะพูดประมาณหกหัวข้อเนาะนะครับ แบ่งแบ่งแบ่งซ้ายขวานะอ่าจดให้พอนะลูก อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวอีกสามหัวข้อเดี๋ยวพี่จะมาพูดในวิดีโอถัดไปนะ วิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอในวิดีโอถัดไป สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ